เซอร์จิมที่ไปเจอกับเทนฮากละ
ครับ
ไปคุยกันแล้วก็ดูชื่นมื่นดี
อืม อืม
หรือเปล่า
ก็เห็นรายงานมาตรงกันนะครับว่าคุยกันแล้วมันเป็น positive
ค่ะ
นะครับ อันนี้คุณต้องให้เครดิต The Sun เขาหน่อยนะเป็นครั้งแรกที่
อืม
The Sun รายงานข่าวถูก 2 เรื่องติดนะครับ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น
อืม
<laughs> อาจจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับ คือเขารายงานว่าซานโชราคายืมของดอร์ทมุนด์อยู่ที่ 3 ล้านนะครับซึ่ง
อืม
ไม่มีใครเชื่อเดอะซันเลย สุดท้ายมันน่าจะเป็นจริง
อืม
กับเรื่องที่ 2 เขาเป็นสื่อแรกๆนะครับ ที่รายงานว่าเซอร์จิมกับเทนฮากเจอกันแล้วบวก
อ่า
หลังจากนั้นมา วงในพวกท้องถิ่นก็ยืนยันตรงกันหมดนะครับ แต่ว่ามีแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับที่กล้าเขียนระยะเวลาว่าการคุยกันของ 2 คนนี้ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง
อืม
นะครับ และจิมแรตคลิฟฟ์ได้ ไปเจอทีมหญิงด้วย
อ่า
นะฮะ คือไม่ได้ดูแค่เจอกับผู้บริหารและเอาใจใส่แค่ทีมชาย
ค่ะ
นะครับ ยังไปเจอทีม women
เป็นทิศทางที่ดีคุยกัน2ชั่วโมงเต็มไปด้วยพลังบวกนี่เป็นการประชุมที่สร้างสรรค์และพวกเราตั้งตารอที่จะได้ทำงานร่วมกัน
ยกไปนั้นทั้งหมด
นะคะแล้วก็เทนฮากบอกอีกนะว่ามันเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจในทุกเรื่องของผู้บริหารใหม่แล้วต้องใจเย็นๆนะพวกเขาเพิ่งจะเข้ามาแนะนำตัวแล้วก็มีไอเดียดีๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าเราทำอะไรได้บ้างส่วนตัวผมคิดว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้
ครับ ครับ
แต่ ESPN มีรายงานค่ะ
สองสื่อเนี่ยมองไปในมุมเดียวกันว่าบวกแต่มี
อ่ะ
ESPN ที่ยังคงเกาะติดแกรมพอตเตอร์
ใช่ ใช่เขาบอกว่าถึงแม้ใครจะบอกบวกบวกบวกเนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและคนที่เล็งไว้ก็คือทางด้านของแกรมพอตเตอร์
ครับ
นะคะที่เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เนี่ยมองไว้ว่าถ้าเกิดสมมติเทนฮากไปต่อไม่ได้จริงๆก็เล็งคนนี้ไว้แต่ป๊อปบอกไม่เอานี่
ครับ ผมไม่เอาแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง
โอเค
เพราะว่าหนึ่งในสายสโมสรของแมนยูอยู่ใน ESPN ชื่อร็อบดอสัน
โอเคโอเคคนนั้น
เป็นหนึ่งในคนที่โดนแบนครับ
โอเค
เอาง่ายๆคนที่เทนฮากแบนเนี่ยฟังได้หมด
โอเค
ร็อบดอสันเนี่ยเกาะติดพอตเตอร์มานานครับแล้วเขาบอกเลยว่าเจอกันตั้งแต่ตอนอยู่นีสแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการคุยกันจริงซึ่งตอนนั้นขิงกันเนี่ยบอกว่าพอตเตอร์ได้เจอเซอร์จิมส่วนเทนฮากได้เจอผู้ช่วย
อ่า
เขาขิงกันบอกว่านี่โอ้เจอ CEO
ค่ะ
นะครับและอันนี้มันก็เป็นเหมือนการเตรียมตัวแหละครับว่าก็ ไปเปลยถ้าหากผลงานไม่ดีก็อาจจะมีโอกาสเอาพอตเตอร์มา
คือเขาบอกว่าเซอร์จิมอ่ะเคยอยากได้พอตเตอร์ไปคุมนีส
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนั้นก็คือแบบล้มเหลวหมายถึงว่าดิวไม่สำเร็จ
ไม่ได้
ก็เลยมองว่าก็ยังอาจจะมีความประทับใจอยู่แบบนี้นะคะก็ ทางพอตเตอร์เองก็ตอนนี้ว่างงานอยู่นะคะแล้วก็รอรับข้อเสนอใหม่ๆที่จะเข้ามา
แต่ มีความมั่นใจลึกๆนะบ๊อบวิรพลเนี่ยเราพูดว่าถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วแต่งตั้งพอตเตอร์เนี่ยผมว่าเซอร์จิมก็ต้องรับมือกับแฟนแมนยูท้องถิ่นให้ได้นะ
อ่า
ไม่ง่ายนะครับ
ที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยอืม
ใช่ แกมพอตเตอร์นี่น่าจะเป็นทรงเหมือนตอนแต่งตั้งเดวิดมอยแล้วแฟนบอลเหมือนมีประท้วงอ่ะ
จริงเหรอทำไมอะคะแฟนแมนยูชอบไหมพอตเตอร์ถามหน่อยส่งมาให้หน่อย
ลองถามแค่คนไทยก็ได้เอาไหม
ใช่แค่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแกรมพอตสมมติเทนฮากโดนปลดผลงานแย่อย่างเงี้ย คนที่คุณอยากให้มาคุมทีมต่อ สมมติถ้าเขาจะตั้งพอตเตอร์โอเคไหม อยากรู้มาทาง live chat มาทาง
ประชามติมา
ข้อความก็ได้นะ ส่งมาได้นอกจากทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่แล้วยังมีทางด้านของชองคลอสโตดิโบที่เป็นข่าวกับแมนยูมานาน
ตัวดิโบนี่เรื่องของเดิมก็ยังคงชอบอยู่
ใช่ แล้วก็ มีเดอะมิเรอร์นะคะ รายงานว่า อันนี้พูดกันมาหลายวันแล้วแวร์เนอร์ไง
ติโม
ติโมแวร์เนอร์
แวร์เนอร์ก็แรงขึ้นมาเมื่อวานนี้ครับบุนเดสลีกาน่าจะแรงสุดๆสำหรับ4รายชื่อของแมนยูที่ตามนักเตะเยอรมันอยู่นะครับเพราะว่าเขาโดน
ค่ะ
ไลป์ซิกบีบออก
อืม ใช่
ในแบบชัดเจนมากนะครับใน 2วันที่ผ่านมา
โหบอกเลยว่าหาสโมสรใหม่ได้เลย ระดับติโมแวร์เนอร์ที่เคยเนอะใช่ปะ
ที่เคยเก่งมาก
เออ ที่เคยเป็นแบบ โอ้โห อ่ะก็มีส่วนแวร์เนอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็มีข่าวกันมาหลายวันละนะ ไม่รู้ว่าจะยังไง
ผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นผมคุยกับแฟนบอลแมนยูคนไหนนะคือมันมีคนถามเข้ามาเยอะว่าแวร์เนอร์เนี่ยก็เป็นทรงแวร์แรดฟอร์ดนะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งแมนยูก็ต้องการหน้าเป้า
อืม
นะครับ ทีเนี้ย แฟนปีศาจแดงก็เห็นเป็น2เสียงว่าไม่เอากับเอา
อืม
เพราะว่าถ้ากีราซี่เนี่ยอันนี้หน้าเป้าเลยเป็น striker เลยของสตุตการ์ด
อ่ะ อุ้ยกีฬาซี่เนื้อหอมมากแต่แพงแน่นอนหลายทีมอยากได้นะคะ
แต่ค่าฉีกสัญญาก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่16 ล้าน
สิบอ๋อเหรอโอ้
ใช่ค่าฉีกสัญญาถูก แต่ว่าค่าตัวเขาแพง
เออแต่ค่าตัวแพง
อยู่ที่ว่าถ้าฉีกสัญญาได้ก็จบแต่แมนยูตอนนี้ <laughs> ประเด็นคือใช้เงินไม่ได้ไง
อืมใช่
ถึงขนาดมีการพูดว่าอาจจะต้องพยายามขายให้ได้ภายในมกราเพื่อใช้เงินเลย
ค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของโจชัวคิมมิชที่สถานการณ์กับบาเยิร์นเองตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยมั่นคงอะนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า อันนี้เป็นช่วงที่เขามองไปยาวๆถึงซัมเมอร์เลยนะ แต่มกราเนี่ยเชื่อว่าแมนยูต้องมีดีลแน่นอน
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะ
มี คือ5ตัวของบุนเดสที่ไปสเกลมาผมว่าแมนยูได้ตัวหนึ่งแน่นอน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโชโปโมติง แวนเนอร์ดอนเยลมาเล่น
ค่ะ
มุลเลอร์ผมไม่เชื่อเพราะว่ามุลเลอร์ต่อสัญญากับบาเยิร์นไปแล้ว
อ่า ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
แล้วเอาจริงๆนะตัวที่ปีศาจแดงมีรายชื่อว่าโอกาสจะไปเอามาจริงเนี่ย ถามว่าแก้ปัญหาได้ไหมเนี่ยเหมือนซื้อไปก่อนเลยนะ
<laughs>
เพราะไม่เข้าแก๊กสักตัวเลยนะเหมือนตอนได้วาเวคอร์สอะที่แบบก็เอามาวิ่งแต่ยิงประตูไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม อืมเหมือนแก้ปัญหาแบบ
ก็เฉพาะหน้าไปก่อนอะไรเงี้ย
ไม่ตรงจุดนี้ใช่ไหมเฉพาะหน้าแบบแต่ไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่
ครับ